ที่ครับทุกคนวันนี้เราจะมากินมาม่า อันนี้เป็นมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นร้อนๆเลยเนี่ย เพิ่มความแซ่บ นี่ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะรสชาติเผ็ดเข้มข้นอยู่แล้ว ก็เติมประมาณ แค่นี้พอ หอมมากทุกคน